มาออกกำลังกายให้สดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้แกว่งแขนลดพุง สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนจะเริ่มการ warm up ก่อนนะคะ หมุนแขนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หมุนกลับไปข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หมุนเอวสักหน่อย หนึ่ง สอง อีกวงหนึ่งค่ะ สาม หมุนกลับมาฝั่งนี้ หนึ่ง สอง และสาม เปิดขาและสะโพกเลยค่ะ Leg circle นะคะ แน่นอนว่าแกว่งแขนกับกิ๊ก เดี๋ยวเรามีบริหารขาด้วยเช่นกันค่ะ ได้ทุกส่วนเลย มาที่ท่าแรกนะคะ เราจะแกว่งแขนเป็นรูปตัว L ตัว L เป็นยังไงเอ่ย นี่ L นะคะ L เป็นแบบนี้นะ แกว่งสลับไปเลยค่ะ สลับแบบนี้ สลับแบบนี้ ซ้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวกิ๊กนับนะ อ่า แบบนี้ค่ะ จะรู้สึกเลยว่าแขนตึงได้ที่เลยนะคะ อืม เดี๋ยวทำพร้อมกัน ยี่สิบ ครั้ง กิ๊กนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยค่ะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อน เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบ เก่งมากค่ะ ทีนี้เราแกว่งแขนเป็นแบบท่านักวิ่งนะคะ แบบนี้ นักวิ่งนะ นักวิ่ง นี่ แต่เราไม่ได้วิ่งนะคะ เราแกว่งแขนเนาะ อ่า แล้วก็หย่อนเข่ามานิดนึง ถ้าทำไหวนะคะ แบบนี้ค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น และลง ถ้าพี่ๆหย่อนเข่าลงมาแบบนี้แล้วบางคนเนี่ยมีอาการเจ็บเข่าอะนะคะ เจ็บเข่าแบบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ไม่สะดวกทำไม่เป็นไรก็ยืนแกว่งแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครพอทำไหวเนี่ยเปิดปลายเท้าออกมาด้านข้างนะคะ หย่อนน้ำหนักลงมาแล้วทิ้งน้ำหนักลงมาค่ะ ที่ขา และสะโพกค่ะ ได้บริหารขาไปในตัวด้วย แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ ยี่สิบ ครั้งค่ะ มา พร้อมนะ เตรียมตัวค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลย ท่านี้เนี่ย นอกจากแกว่งแขนได้แขนแล้ว ได้ทั้งขาและสะโพกด้วยค่ะ พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อีกสองทีค่ะ สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบ เก่งมากเลย เป็นไงคะ ได้ทั้งแขนนะ หน้าขานะคะ แล้วก็สะโพกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ Basic Swing เลย ครึ่งเดียวค่ะ ที่ขอแค่ครึ่งเดียว แกว่งไปพร้อมกันเลยนะคะ สักประมาณหนึ่งนาที เกร็งหน้าท้องไว้ เหมือนเดิมนะคะ แกว่งแขนด้วยกันไม่กระชับนะคะ แกว่งไปตามธรรมชาติเลย คว่ำมือแบบนี้บ้างก็ได้ คว่ำมือ อืม คว่ำมือนะคะ เยี่ยมมาก คว่ำมือลงมา โอเค ทำไปด้วยกันค่ะ คลิปแกว่งแขนรอบก่อนหน้านี้ กิ๊กได้ถามพี่ๆไปนะคะว่า พี่ๆชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยกันมากับกิ๊กเนี่ยนานแล้วหรือยังเอ่ย โอ้โห พี่ๆน้องๆหลายท่านนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ บอกชื่อเล่นกันมาเต็มเลย ได้ทราบชื่อเล่นกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี แฟนคลับช่องนี้นี่น่ารักทุกคนเลย แล้วก็ทำให้กิ๊กทราบว่าหลายๆคนเนี่ยซุ่มออกด้วยกันมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ แต่ว่าบางทีเราเราดูแต่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้มาสะดวกคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อุ๊ยได้มาคอมเมนต์กันก็ดีใจแล้วนะคะ ขอบคุณมาก ได้ดูกิ๊กก็ดีใจแล้วค่ะ บางคนบอกว่าพี่ดูตลอดแต่ว่าไม่ได้มาคอมเมนต์นะคะอย่างเงี้ยก็โอ้ขอขอบคุณมากๆนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วยกันก็ดีใจแล้วค่ะ หลายๆคนก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ ออกกำลังกายแล้วเนี่ย น้ำหนักลดลงไปเยอะเลย โอ้ น้ำหนักลดไม่พอ สุขภาพดีด้วย ค่าสุขภาพต่างๆก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไขมัน ค่าน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลดลงค่ะ ผลการตรวจสุขภาพก็เป็นที่น่าพอใจ ออกกำลังกายดี ออกกำลังกายเก่ง มีวินัยจนคุณหมอชมเลยหลายๆคนนะคะ น่ารักมากค่ะ ดีใจด้วยค่ะ ก็เป้าหมายของกิ๊กก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เสริมสร้างที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี หนึ่งในนั้นก็คือการออกกำลังกายด้วยนี่แหละค่ะ นอกจากที่เราจะออกกำลังกายแล้วนะคะ การที่จะส่งเสริมสุขภาพให้เราดีก็แน่นอนว่าในเรื่องของการกินอาหารที่ดีด้วย การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอด้วย จริงๆมันก็มีองค์รวมหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบตอนนี้มีเรื่องเครียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะลองแบบลองนั่งสมาธิดูสั้นๆก็ได้วันละหนึ่งนาทีก่อนเริ่มนะคะ ง่ายๆเลย ดีค่ะ ดีมากๆ มันจะทำให้เราเป็นคนที่หายใจลึกขึ้นด้วยนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยกิ๊กรู้ตัวเลยว่าเป็นคนที่หายใจสั้นไม่ค่อยหายใจยาวค่ะ ปกติแบบเครียดเราไม่รู้ตัวนะคะ หลังๆเนี่ยพอเริ่มนั่งสมาธิบ่อยขึ้น คือช่วงนี้ก็นั่งทุกวันนะคะ แล้วแต่ว่าจะนานมากน้อยแล้วแต่ช่วงเวลา ก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีรู้สึกสงบแล้วก็หายใจยาวขึ้นแล้วมันสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะยังไงลองทำดูค่ะเชื่อว่าพี่ๆหลายคนก็นั่งสมาธิกันอยู่แล้วด้วยบางคนบอกว่าใส่บาตรก่อนแล้วมาออกกำลังกายกับกิ๊กด้วยก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สุขภาพดีอยู่แล้วเนี่ยจิตใจดีด้วยนะมีมีจิตใจในการแบ่งปันนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะอ่ะคุยไปเพลินแล้วเนาะทีนี้ค่ะกิ๊กขอก้าวไปข้างหน้าบ้างค่ะ ก้าวไปข้างหน้าแบบนี้นะคะก้าวไปข้างหน้า เราก้าวไปข้างหน้าแบบนี้ปุ๊บจำท่าที่หนึ่งได้ใช่ไหมคะเราทำแขนเป็นรูปตัว L อ่า ก้าวแล้วก็ทำเป็นรูปตัว L ด้วย ก้าวแล้วก็ทำแขนเป็นรูปตัว L ด้วยแกว่งขึ้นเป็นรูปตัว L ค่ะ แน่ อันนี้ซ้อมนะซ้อมก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาจริงแล้วค่ะนี่เราซ้อมด้วยกันก่อนนะคะ อ่ะมาเตรียมตัวค่ะพร้อมนะเดี๋ยวไปข้างนี้ก่อน หนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเก่งมากค่ะพักสักนิดนึงเนาะหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจยาว หายใจเข้าลึกๆเลย หายใจยาว ทีนี้แกว่งแขนแต่กิ๊กขอยกสุดเลยค่ะ แกว่งแขนปกติเลยอ่ายกสุดขึ้นสุดลงสุดค่ะไม่กระชากเหมือนเดิมนะเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยค่ะ เยี่ยมมากน่ารักมากนะคะ แกว่งขึ้นสุดลงสุดเลย ทีนี้ในคลิปนี้นะคะ กิ๊กอยากถามพี่ๆว่า เหตุผล อะไรถึงทำให้ชอบออกกำลังกาย กับช่องนี้ทำไมถึงเลือกออกกำลังกายกับช่องนี้ช่อง Kik Beauty Fit นะคะต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยช่องออกกำลังกายเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยเยอะมากๆจริงๆค่ะไม่ว่าจะทั้งของที่คนไทยทำเนอะแล้วก็ต่างประเทศนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเยอะ มากๆ เฉพาะของคนไทยนี่ก็ไม่รู้กี่ช่องแล้วเยอะจริงๆนะคะ ถามว่าดีไหมดีนะคะ ก็เป็นตัวเลือกให้เราได้แบบเออลองออกกำลังกายกับคนนี้ดูสลับสลับไปแบบนี้นะคะ หลายๆคนเลือกที่จะออกกำลังกายกับกิ๊กที่ช่องนี้ กิ๊กก็เลยอยากทราบว่าเหตุผลนะคะ ที่เลือกออกกำลังกายกับช่องนี้ค่ะ ช่อง Kik Beauty Fit เนี่ยคืออะไรรบกวนบอกมาหน่อยนะคะ อาจจะบอกสั้นๆก็ได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้กิ๊กก็ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว คืออ่านมาตลอด อ่านมาทุกวันนะคะ พี่ๆหลายคนก็บอกว่าออกกับน้องกิ๊กนะไม่เหงาค่ะ มีเพื่อนออกกำลังกายนะคะ ดูไปฟังไปเหมือนมีเพื่อนไม่เหงาดี บางคนก็บอกเดินคนเดียวแล้วเหงาครับ มาเดินกับช่องนี้ไม่เหงาดี <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ออกกำลังกายกับกิ๊กไม่เหงาค่ะ เพราะว่าก็กิ๊กจะสลับสลับไปนะคะ อย่างคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดคุยนะคะ บางคลิปเนี่ยถ้าไม่ได้พูดคุยก็จะเปิดเพลงสนุกสนุกออกไปตามจังหวะเพลงแบบ non stop ไปเลยเนาะ ออกไปกับเพลงสนุกสนุกก็เพลินไปอีกแบบค่ะ สลับสลับไป คลิปไหนอยากแบบเออฟังกิ๊กพูดคุยก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ สลับสลับไปอย่างคลิปนี้ก็แน่นอนว่าเราคุยกันตลอดทั้งคลิปนะคะ บอกเหตุผลสั้นๆก็ได้ค่ะ ว่าทำไม ถึงมาออกกำลังกายที่ช่องนี้ ทำไมถึงชอบออกกำลังกายช่องนี้ เหตุผลสั้นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีเหตุผลอื่นๆนะ กิ๊กก็อยากจะทราบเหมือนกันค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ๆน้องๆถึงชอบมาออกกำลังกายด้วยกันกับช่องนี้นะคะ ดีใจด้วยล่ะค่ะ ดีใจด้วยที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เอามา เริ่มเมื่อยหรือยัง เดี๋ยวเราสลับบ้างเนาะ เดี๋ยวเราสลับบ้างนะคะ อ่ะมาที่นี้ เราแกว่งไปข้างหลังช้าๆเบาๆ พร้อมทั้งนะคะ แตะขาไปข้างหลังด้วยค่ะ ก้าวขาไปข้างหลังแค่นี้เบาๆ พร้อมทั้งแกว่งหมุนไปข้างหลัง ไปข้างหลัง อ่ะ หมุนไปข้างหลังแค่นี้เลย หมุนไปข้างหลัง อ่า แค่นี้นะคะ แค่นี้ ง่ายๆ ง่ายๆ ช้าๆ ไม่รีบเนาะ ไม่รีบนะคะ อ่ะมา กิ๊กนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยค่ะ ทำพร้อมกัน ยี่สิบ ครั้งนะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยี่สิบ เก่งมาก ทีนี้นะคะ ที่ขอแกว่งแบบสลับขึ้นลงแบบนี้เลย หงายมือนะคะ ทีนี้เราหงายมือบ้าง อ่า หงายมือค่ะ แล้วก็ผลักขึ้น ผลักขึ้น ผลักขึ้น และผลักขึ้น สลับไปเลยค่ะ สลับไปเลย สลับไปเลยนะคะ อ่า แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ เยี่ยมมาก สลับเลย ทำพร้อมกันเลยค่ะ ทำพร้อมกันเลย อ่า เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ เยี่ยมมาก เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยค่ะ มีคำถามค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลย ถามกิ๊กว่าทำไมเวลาดูช่องออกกำลังกายหลายๆช่องรวมถึงช่องนี้เนี่ย คนที่สอนออกกำลังกายชอบบอกว่าให้เกร็งหน้าท้องไว้ตลอด เออ ทำไมนะคะ เป็นคำถามที่ดีนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยค่ะที่ถามเข้ามานะคะ การเกร็งหน้าท้องดีอย่างไรนะคะ การเกร็งหน้าท้องช่วยให้แกนกลางลำตัวของเรามีความแข็งแรง แล้วพอมันมีความแข็งแรงมันดียังไง ทำให้เราหลังตรงค่ะ เวลาเราเกร็งหน้าท้องเราจะล็อกหลังโดยอัตโนมัติเลยหลังเราจะตรงนะคะ เกร็งหน้าท้องเนี่ยช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราแข็งแรงด้วย เวลาเราออกกำลังกายบริหารท่าที่ทำหน้าท้องนะคะ เล่นหน้าท้องเนี่ยจะยิ่งทำให้เราทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วช่วยกระชับได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นมีประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำท่าอะไรก็ตามแต่ ออกกำลังกายก็คือเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลย อ่า โอเค ไปค่ะ ต่อเนื่อง เดี๋ยวเปลี่ยนท่านะ เริ่มเมื่อยหรือยัง สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ อ่ะ มาทีนี้ พักก่อน เดี๋ยวเราสลับมาขาบ้างดีกว่า แขนเราอยู่นี้เลย นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ ออกขาบ้าง ออกขาบ้าง อืม แล้วเดี๋ยวแกว่งแขนด้วย ตอนนี้เราขยับขาก่อนค่ะ ขยับขาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกาง และพับ กาง และพับ กาง และพับค่ะ กาง และพับ เยี่ยม แบบนี้ค่ะ ทำไปพร้อมกิ๊กเลยค่ะ ทำไปพร้อมกิ๊กเลย อ่า โอเค ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เก่งมาก เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ เหมือนเดิม คุยไปคุยมา อีกนาทีกว่าๆ ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เร็วมากเลยเนาะ เร็วสุดๆ ไปค่ะ พร้อมกัน เป็นยังไงคะ เริ่มเมื่อยตรงต้นแขนไหม เริ่มได้ที่เหมือนกันเนาะ <laughs> ต้นแขนนี้เริ่มเลยนะคะ เริ่มเมื่อยใช้ได้เลย บริหารช่วงล่างด้วยค่ะ ขาและสะโพกด้วย อ่า ไป ไป พร้อมกันค่ะ ต่อเนื่องเลย ท่านี้กิ๊กไม่ได้นับนะคะ ทำพร้อมกันเลยค่ะ ได้ทุกส่วน แขนขาเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย อ่ะมา อีกแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วค่ะ เปลี่ยนท่า ทีนี้เราแกว่งสลับแค่นี้เลย แกว่งขึ้นลงนิดเดียวค่ะ แค่นี้ มินินะคะ เล็กๆ เล็กๆ ส่งท้ายด้วยท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อกันแล้ว เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แล้วแกว่งเล็กๆ แค่นี้ มินิ เกร็งแขนไว้ แขนไม่หย่อนอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณไหล่นะคะ เยี่ยมมาก อีกนิดนึง อ่า ครบแล้วนะคะ ยืดกล้ามเนื้อด้วยกันค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามายืดด้านข้างบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดเข้าหน่อยกำค่ะแล้วดันขาขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าต่อไปยืดคอและบ่าค่ะ เอามือจับหูข้างนี้แล้วผลักมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้บ้าง ผลักเบาๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดขากันหน่อยมา เอามือปักพื้นค่ะ มา ไม่ไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรนะคะ ไปค่อยๆยืดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ค่อยๆขึ้นมาเปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ เหมือนเดิมค่ะ ยืดลงมา ยืดไหวแค่ไหนแค่นั้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เรียบร้อย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว เย้ เก่งมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายจบแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบ้างนะคะ และอย่าลืมบอกเหตุผลนะ ที่เลือกมาออกกำลังกายกับช่องนี้ Kik Beauty Fit เพราะอะไรนะคะ กิ๊กรออ่านอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็น ขอบคุณทุกๆไลค์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆและครอบครัวได้มาออกกำลังกายและร่วมมาเป็นครอบครัวสุขภาพดีด้วยกันด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย